วันนี้เป็นไงบ้างคะมาแข่งกัน
อืม
พูดถึงวันนี้หน่อย
โอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นการแบบจริง
ใช่
ๆ เป็นการทำงานจริงๆจังครั้งแรกของพวกเราทั้งสี่คนเลยค่ะแล้วแต่ว่าสองนี้ก็เคยทำงานด้วยกัน
ใช่
อืม
ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้มาทำงานกับพีพีครับ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็วันนี้สนุกมากเพราะว่าได้มาร่วมกิจกรรมกับทุกคน แล้วก็ได้มาแจกของรางวัลต่างๆ ให้แฟนๆที่
ใช่แล้วค่ะ
ดูอยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ใช่ก็แบบมันไม่ใช่แค่การไลฟ์ธรรมดาแต่เหมือนมันแบบเล่นสนุก
ใช่ คือเหมือนวันนี้เราไม่ได้มาแข่งขันกันหรอก นี่ว่าเรามาแจกของทุกคนมากกว่า
อืม
ของเรานี่คือชื่อทีมอะไรนะคะ
ทีม
ทีม
แต่
แฟร์
ทีม
แฟกเหรอ
ครับแฟร์ทีม
แฟร์ค่ะ
อ่าที่มาของชื่อทีมนี้คืออะไรเอ่ยทำไมถึงชื่อทีมนี้
ก็คือทีมเราเป็นทีมน้องใหม่คือคือทาง
อืม
Free Fire ค่ะ อยากให้อยากให้ทุกคนคำนึงถึงความแฟร์คำนึงถึงกติกาในการเล่นเล่นเกมแหละแล้วก็เราเป็นทีมน้องใหม่ก็เลยได้ชื่อว่าทีมแฟร์ค่ะ
แต่
ทางเราสี่คนเป็นคนดีกันหมดก็เลยแบบใช่ใช่
อ๋อเขาเลือกเพราะว่าเราเป็นคนดี โอเค
ตอนที่แบบว่าเห็นสมาชิกแต่ละคนในทีมเนี่ยรู้แบบรู้สึกว่าต้องฝากความหวังไว้ที่ใครมาใครจะเล่นเกมเก่งสุด
ตอนแรกคือแบบลุก
เฮ้ยตอนแรกอยากฝากไว้กับลุงเหมือนกัน
เออ
แต่พอมาเจอจริงแล้ว
โอ้ยดีใจ
ฝากน้องบูดีกว่า
อ๋อ
เออใช่ใช่
ไปช่วยๆกันครับ
มาเล่นจริงๆรู้สึกว่าแบบต้องเป็นที่พึ่งตัวเองแล้วแหละ
ใช่ ตอน
เฮ้ยไม่ได้ดิพี่ฟังต้องพึ่งผมสิ
ตอนเป็นนี่เพิ่งเห็นนะ โอ
เอาเหรอเอาเหรอพึ่งน้อง้บูค่ะ
โอ้หวานกันตลอดหวานกันตลอด
เออเดี๋ยวผมจะช่วยเอง
เดี๋ยวเราจะต้องมีแบบแข่งกันทีมใหญ่นะเดี๋ยวเราจะมีใครแบบมาเสริมทีมเรามา spoil ได้ไหมเอ่ย
อืม
อืม
จริงๆ เดี๋ยวจะมีเอ่อมีทีมของเราอีก แต่ว่าถามว่าทีมก่อนหน้าเนี้ที่เขาแบบแข่งกันอยู่แล้วอะก็น่ากลัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราอยากได้น้องๆ
อืม
พี่ๆ ที่แบบมาเสริมทีมของเราคืออยากได้ความแข็งแกร่ง อยากได้ความแม่นในการเล็งไกลปืนด้วยค่ะ
ใช่แต่จะเป็นใครก็แบบเดี๋ยวรอ
ใช่
ต้องรอ
รอติดต
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
ติดตามค
าม
รอ
รับต้องรอติดตามว่ากิจกรรมครั้งหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบพอเมื่อกี้เราลองเล่นดูแล้วมันมี item ไหนของใน Free Fire ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีด้วยแต่ละคน
item ไหนล่ะครับ อืม
ชุด
ชุดไง
ชุดต้องปัง
อย่างแรกเลยเนี่ยชุดเราต้องเท่ไว้ก่อนเพื่อให้เพื่อเป็นการข่มคู่ต่อสู้ครับ
ชุดต้องปังก่อนใช่ ใช่แล้วเขาจะได้ดูว่า อุ๊ย คนนี้มีเงินเติมเกมเนาะกลัว
อ่า
เอา
ละกลัว
ต้องโหดมาก
สำหรับผมนะครับ Ice Wall Ice Wall มีประโยชน์มากๆมันปกป้องเราได้
อ่าอ่าอ่า อืม
ไอถั่ว
แล้วแบบว่าเนี่ยเราเคยดูทีมอื่นๆเล่นมาก่อนไหมคะเคยดูแบบทีมที่จะต้องมาเป็นคู่แข่งเราในซีซั่น
อืม
ๆอ๋อก็มีดูไลฟ์บ้างครับผมแต่ว่าพวกเราก็ไม่กลัวครับนี่
อืมไม่กลัวไม่กลัว
ว่ามีทีมไหนที่แบบว่าดูน่ากลัวไหมคิดว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวไหม
ทีมไหนเหรอทีมทีมพี่ฟลุกครับ
อืม
อ่า
ทีมพี่ฟลุก
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าพวกเขาน่าจะเล่นเกมกันบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าต้องโหดมากแน่ๆแต่ว่าพวกเราก็สู้นะ
อืม อืม สู
อื้
เราสู้
ม
ไม่ยอมไม่ยอมง่ายๆ
ไม่ยอมนะ
เรา
อืม
สรุป
ก็เก่งเราก็เก่งเหมือนกัน
สรุปไปทีมแรก
อ่าไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วมันมีทีมไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเห็นแล้วเราอยากดวลกับทีมนี้จังเลย
อ่า
ทีมเหลือง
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 ใช่
แต่ว่าเขาบอกว่าทีมเหลืองเก่งมากนะ
มาก
ใช่อยากสู้
อยากสู้เลย
ใช่
แต่
อ๋อ
ใช่ใช่
ว่าจริงๆก็ได้ทุกทีมนะ
โอ้โห
อืม
ก็มาสิครับ
โอเคพี่ฝากทุกอย่างไว้กับบูแล้วกัน
แล้วเดี๋ยวเราจะมีการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับว่าการแข่งครั้งใหญ่เนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับว่า การครั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เล่นด้วยกันชั่วโมงหนึ่งต่อวัน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราน่าจะต้องแบบว่า
เราต้องมีการซ้อมทีม
มีการคุยกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
ถ่ายละครใช่ไหมลูกหรือจะซ้อมกันอย่างเดียวละ
ไม่เล่นอย่างเดียว
ใช่ใช่
เดี๋ยวน่าจะต้องแบบเล่นกันเป็นทีมให้บ่อยมากขึ้นเลย
ใช่ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ข่มทีมอื่นๆหน่อยสิลองส่งคำท้าหน่อยสิ อ่าเดี๋ยวจะมาเจอพวกเราแล้วน้องใหม่
อ่ะลุกเลยลุกเลยลุกข่มเขาเลย
พวกคุณไม่มีทางรอดเพราะทีมเราเก่งที่สุด
โอ้โห
อ้าว
ลุกมองกล้องนะ
เออ
ต้องมองกล้อง
มองกล้องอ่า
ครับครับ พวกคุณไม่มีทางรอดเพราะพวกเราเก่งที่สุดและแฟร์ด้วย
เอ
เอ
อืม
อ
อ่าเดี๋ยวจะรอดูโอเคงั้นเดี๋ยวถามถึงผลงานของปีนี้ของแต่ละคนหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างให้แฟนๆติดตาม
อ
ครับ ก็ ผมก็จะมีละครครับผมกลางปีก็มีละครเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาดยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ on air กลางปีครับ
ของฟังจะ มีเป็นแบบว่าเหมือนเป็นช่องทำช่องของตัวเองอะค่ะก็ฝากช่องของตัวเองด้วยแล้วกันนะคะ
ชื่อว่าอะไรชื่อว่า
อ๋อชื่อว่าเล่าให้ฟังค่ะ
YouTube เล่าให้ฟัง
อ๋อ
อืม
<laughs> ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวต้องไปกดติดตามกด subscribe กดไลค์ไว้เลย
อ๋อแล้วก็
ใช่
มีโปรเจกต์ค่ะลืมลืมได้ไงลืมค่ะก็มีโปรเจกต์แบบว่าปลายปีค่ะก็จะเป็นแบบภาพยนตร์อ่าของผู้หญิงสิบ
อืม
อืม
คนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวฝากติดตามนะคะ
อืม ของน้ำตาลนะคะปีนี้ก็มี The Player ค่ะแล้วก็นางฟ้าคาบาเร่ค่ะ
เพราะว่า Wake Up ชะนีนายคายามาอ่อยมามาโกโก้แล้วก็แม่เลี้ยงเป็นละครนะครับ
อ่า
อืม
อ่ะนี่ก็คือเข้าปีใหม่แล้วให้แบบว่าฝากถึงแฟนๆว่าปีนี้เนี่ยอ่าให้เตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้างดีกว่าฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเรา
ก็อยากจะให้แฟนๆดูแลสุขภาพกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เจอสถานการณ์อะไรมาเยอะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับ
อืม
อืม
ก็ฝากสุขภาพกายไปแล้วก็ฝากสุขภาพใจด้วยแล้วกันนะคะก็เหมือน
โอ้โห
อืม
ว่าช่วงนี้อาจจะแบบอยู่บ้านกันบ่อยอะไรเงี้ยเครียดไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยก็อยากฝากให้ทุกคนแบบสู้ๆอดทนเดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ
อืม
เล่น Free Fire ก็ได้เนาะ
ใช
ใช่
ที่
่
เล่น Free Fire
บ้านอืม
ถูกต้องฝากสุขภาพกายสุขภาพใจไปแล้วก็เหมือนกันอย่าง
รอ
ครับ
ที่ลุกบอกว่าเออถ้าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเหงาเหงาเออเรียนออนไลน์เสร็จอ่ะเวลาว่าง relax เล่น Free Fire ได้นะคะ
เออดีดีดี
อืม
เรียนก่อนเรียนก่อน
โหลดเลยครับโหลดเลยครับ
เรียนก่อนเรียนก่อน